สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเรากันอีกครั้งนะครับสำหรับในคลิปนี้ผมก็จะมีเรื่องราวที่เกี่ยวกับนักกีฬาไทยในมุมมองของชาวต่างชาติมาเล่าสู่กันฟังเหมือนดังเช่นเคย โดยในคลิปนี้จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความคิดเห็นของแฟนวอลเลย์บอลชาวบราซิล หลังจากที่ล่าสุดเมื่อค่ำคืนก่อน สื่อวอลเลย์บอลออนไลน์ในบ้านเขาอย่าง Elite do Volei ได้มีการโพสต์ถึงรอยยิ้มและก็ความสดใสของนักวอลเลย์บอลสาวไทยของเราในศึก VNL ที่ไม่ว่าจะชนะแพ้เจอเกมที่ง่ายหรือว่าอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก ก็จะสามารถเห็นรอยยิ้มจากบนใบหน้าของพวกเธอได้อยู่เสมอ โดยที่สื่อแห่งนี้ก็ยังได้โพสต์คำถามทิ้งเอาไว้ในโพสต์นี้อีกด้วยว่า ท้ายที่สุดแล้วเนี่ย ใครชอบสาวไทยกันบ้าง ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าทำไมอยู่ดีๆเขาถึงได้โพสต์ถึงทีมไทยของเราแบบนี้ แต่อาจจะเป็นเพราะว่าทีมชาติบราซิลนั้นกำลังที่จะต้องมาลงแข่งขันสนามที่ สาม ของศึกเนชั่นส์ ลีกในประเทศไทย และแฟนลูกยางชาวบราซิลส่วนใหญ่ก็มีความนิยมชมชอบในทีมวอลเลย์บอลหญิงของไทยกันอยู่แล้ว ซึ่งจากโพสต์นี้ของทาง Elite do Volei ที่โพสต์ลงใน Facebook และก็ ไอ จี ก็ได้มีแฟนๆชาวบราซิลมาคอมเมนต์ชื่นชมนักกีฬาไทยของเรากันอยู่พอสมควร แม้ว่าจะมีบางคนที่ได้มาคอมเมนต์ในเชิงตำหนิติเตียนสาวไทยเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยเช่นกัน โดยแฟนๆชาวบราซิลเขาได้มาคอมเมนต์ถึงสาวไทยของเรากันไว้อย่างไรกันบ้าง เดี๋ยวเราลองไปฟังกันดูครับ โดยแฟนชาวบราซิลคนแรกได้มาคอมเมนต์ด้วยความประทับใจถึงสาวไทยของเราว่า พวกเธอนั้นยอดเยี่ยมมากแล้วก็มีรอยยิ้มอยู่เสมอตั้งแต่ต้นเกมจนถึงจบเกม ฉันขอเชียร์พวกเธอให้ผ่านเข้าไปถึงรอบแปดทีมสุดท้าย ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มาชื่นชมผู้เล่นไทยชุดนี้ด้วยว่า นี่ถือเป็น squad ที่ยอดเยี่ยมที่สุดเลย ส่วนแฟนชาวบราซิลคนต่อมานี่ก็ได้มาคอมเมนต์บอกถึงความสำคัญของทีมไทยในความรู้สึกของเขาว่า นี่ถือว่าเป็นทีมหมายเลขสองในหัวใจของฉันเลย ในขณะที่คนต่อมานี่ก็ได้คอมเมนต์บอกความรู้สึกถึงนักตบไทยชุดนี้ที่เล่นด้วยรอยยิ้มที่มีอยู่ตลอดเวลาด้วยว่า ฉันรักทีมชุดนี้มาก ฮ่าฮ่าฮ่ามันเหลือเชื่อ ส่วนคนต่อมานี่ก็คอมเมนต์เพิ่มเติมถึงปัจจัยที่ทำให้เขาชื่นชอบสาวไทยของเราว่า ฉันนั้นชอบในจิตวิญญาณ ความสุขแล้วก็ความสนุกสนานของพวกเธอ กีฬามันคือความบันเทิง ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้คอมเมนต์ชื่นชมถึงการแสดงออกของเหล่าผู้เล่นไทยของเราด้วยว่า พวกเธอนั้นยอดเยี่ยม พวกเธอนั้นรักในสิ่งที่พวกเธอกำลังทำ ไม่ว่าพวกเธอจะชนะหรือว่าแพ้ ที่ก็คล้ายกันกับคอมเมนต์ต่อมาที่ก็ได้กล่าวด้วยว่า ไม่ว่าพวกเธอจะแพ้หรือว่าชนะ ทีมไทยก็จะเป็นทีมที่ทุกคนต่างต้องการและก็รัก ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มาแสดงความรู้สึกต่อทีมวอลเลย์บอลหญิงของไทยเราไว้สั้นๆว่า ฉันรักในการได้ดูพวกเธอเล่น ในขณะที่คนต่อมาก็ได้มากล่าวถึงสิ่งที่ทำให้เขานั้นชื่นชอบในทีมไทยว่า พวกเขาช่างสนุกสนาน มีรอยยิ้มแล้วก็เป็นมิตรมาก ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มองถึงปัจจัยที่ทีมไทยนั้นตกเป็นที่ชื่นชอบของแฟนวอลเลย์บอลหลายๆคนว่า พลังงานของทีมไทยนั้น ไม่ว่าพวกเธอจะแพ้หรือว่าชนะก็ไม่มีตกลง นั่นจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมฉันถึงได้รักในการดูพวกเธอเล่น ซึ่งคนต่อมาก็ได้มากล่าวเสริมถึงรอยยิ้มที่มีในทุกสถานการณ์ของพวกเธอด้วยว่า มันถือว่าเป็นบางสิ่งที่ทุกคนชื่นชมเกี่ยวกับพวกเธอ และฉันก็คิดว่ามันเป็นสิ่งที่ควรต้องมี เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ธรรมดา ฉันรักในทีมชุดนี้ ที่คอมเมนต์ต่อมานี่ก็ได้มากล่าวพาดพิงเกี่ยวกับเรื่องนี้ไปถึงทีมวอลเลย์บอลหญิงของบราซิลด้วยว่า นี่มันเป็นเรื่องของความอบอุ่นใจที่ทีมชาติบราซิลก็ควรที่จะจำเป็นต้องมีบ้างเช่นกัน มันก็จะสามารถเป็นเช่นนี้ได้ ถ้าหากแฟนๆของเรารวมทั้งสปอนเซอร์และทุกๆคนที่เกี่ยวข้อง ไม่ไปผลักแรงกดดันอย่างมากมายไปที่นักกีฬา ส่วนชาวบราซิลคนต่อมานี่ได้มากล่าวเพิ่มเติมถึงทีมไทยของเราว่า นี่ถือว่าเป็นทีมที่มีพลังงานที่เบาบางที่สุดแล้วในเกมกีฬาวอลเลย์บอล ซึ่งข้อความนี้เนี่ยผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าเขาหมายถึงว่าทีมไทยของเรานั้นมีพลังงานในการเล่นที่น้อย หรือว่าหมายถึงว่าผู้เล่นเรานั้นมีความอ่อนโยนที่สุดกันแน่ แต่ว่าจากตรงนี้ก็ได้มีคนต่อมาที่ได้มาแสดงความคิดเห็นไปถึงจุดอ่อนที่ทีมไทยชุดนี้ยังขาดหายไปในมุมมองของเขาว่า อะไรที่ได้ขาดไปจากทีมชาติไทยชุดนี้ มันก็คือผู้เล่นที่มีแขนที่ทรงพลังอย่างเช่นออนอุมา ในขณะที่ชาวบราซิลคนต่อมานี่ได้เป็นแฟนวอลเลย์บอลที่ได้มาแสดงความคิดเห็นถึงการเล่นด้วยรอยยิ้มของทีมไทยของเราในมุมมองที่ต่างออกไปว่า ผมเนี่ยชื่นชอบทีมญี่ปุ่นแล้วก็ให้กำลังใจทีมสาวไทยนะ แต่ผมคิดว่าในเกมที่มันต้องชี้ขาด มันกลับดูเหมือนว่าพวกเธอไม่จริงจังกับเกมได้มากพอ ผมรู้สึกแบบนั้นในบางครั้ง ซึ่งชาวบราซิลคนต่อมาก็ได้มาแสดงความเห็นด้วยในเรื่องนี้ว่า ใช่เลย อย่างเกมที่พวกเธอนำ สิบสี่ต่อสิบเอ็ด ในเซตสุดท้ายในเกมกับเซอร์เบีย แต่พวกเธอกลับปล่อยให้เกมถูกพลิกกลับมาได้ แล้วยังคงออกมาจากสนามด้วยรอยยิ้ม ฉันรู้สึกแย่ ในขณะที่คนต่อมาที่เป็นคอมเมนต์สุดท้ายในคลิปนี้ก็ได้มากล่าวในเชิงวิพากษ์วิจารณ์สาวไทยของเราเกี่ยวกับเรื่องนี้เพิ่มเติมต่อไปอีกด้วยว่า ฉันนั้นเคยชอบพวกเธอมากกว่านี้นะ แต่ว่าในปัจจุบันนี้ฉันไม่สามารถรับได้กับการที่พวกเธอนั้นหมอบลง พวกเธอนั้นเก่งมากและก็มีความสามารถเพียงพอที่จะไปปรากฏตัวอยู่ในรอบแปดทีมสุดท้ายได้เป็นอย่างน้อย แต่พวกเธอกลับทำเฉยเมยแล้วก็เอาทุกอย่างเป็นเรื่องตลกจนสูญเสียเสน่ห์ไป ครับ นั่นก็เป็นบางมุมมองและก็ความรู้สึกของแฟนลูกยางชาวบราซิลที่มีต่อนักวอลเลย์บอลหญิงของไทยเราที่ผมได้เรียบเรียงบางส่วนมาฝากกัน ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยแฟนๆที่นั่นเขาก็ดูจะชื่นชอบทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยของเรากันอยู่ไม่น้อยเลย ถึงแม้ว่าจะมีส่วนหนึ่งที่ได้ออกมาตำหนิ ก็ดูจะเป็นการติเตียนที่มาจากความชื่นชอบและก็ความคาดหวังในตัวนักตบไทยของเราเช่นเดียวกัน ดังนั้นเราชาวไทยเองก็จงอย่าลืมส่งกำลังใจเชียร์สาวไทยของเรากันต่อด้วยเช่นกันครับ กับสนามที่ สาม ที่เราจะได้เล่นในบ้านทั้ง สี่ เกมตลอด หนึ่ง สัปดาห์ต่อไปนี้กับทีมชาติฮอลแลนด์ ตุรกี ญี่ปุ่น และก็ทีมชาติบราซิล และทั้งหมดนั้นก็เป็นเรื่องราวจากสื่อต่างแดนที่ผมได้เก็บตกมาเล่าสู่กันฟังกันในคลิปนี้ ถ้ามีความขาดตกบกพร่องณตรงจุดใด แอดมินเองก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่อีกครั้งใน episode หน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ